สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับไม้มงคลตระกูลเศรษฐีนะคะ ต้นไม้มงคลนอกจากจะมีชื่อที่ไพเราะและความหมายดีๆแฝงมาด้วยแล้ว ยังมาพร้อมกับความเชื่อว่าถ้าปลูกแล้วจะช่วยเสริมดวงอีกด้วยนะคะ วันนี้ทางเพจได้นำต้นไม้ตระกูลเศรษฐี 9 สายพันธุ์นะคะ มาให้คุณผู้ฟังได้พิจารณากันนะคะ เผื่อใครอยากจะลองปลูกต้นไม้มงคลเสริมดวง เน้นเรื่องโชคลาภและเงินทองโดยเฉพาะค่ะ เรามาดูต้นเศรษฐีทั้ง 9 สายพันธุ์กันเลยนะคะ อันดับที่ 1 นะคะ ต้นเศรษฐีวิลสันค่ะ เป็นต้นไม้มงคลเรียกทรัพย์ให้โชคลาภกับคนปลูกนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ต้นกำลังจะออกดอกนะคะ ส่วนใหญ่จะมีให้เห็นในช่วงกลางปีค่ะ และก็จะออกดอกแค่ปีละ 1 ครั้งเพียงเท่านั้นนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์นะคะ ได้ทั้งการแยกหน่อแล้วก็ปักชำนะคะ นิยมปลูกใส่กระถางค่ะ ดินควรใช้เป็นดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ สามารถปลูกในบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าชอบแสงแดดรำไรค่ะ หมั่นรดน้ำแค่วันละครั้งนะคะ เนื่องจากว่าลำต้นและใบมียาง ควรระวังในการปลูกนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอาการแพ้บริเวณที่สัมผัสได้ โดยเฉพาะในเด็กและก็สัตว์เลี้ยงค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ ต้นเศรษฐีพันล้านนะคะ เพียงแค่ได้ยินชื่อก็รู้ทันทีเลยนะคะ ว่าเป็นไม้มงคลที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ โดยจะแปรเปลี่ยนคุณสมบัติในด้านการเสริมสิริมงคลนั้นนะคะ ไปตามเจ้าของบ้านค่ะ เชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้ในเขตบ้านที่อยู่อาศัยกันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ต้นไม้ชนิดนี้จะช่วยเพิ่มความมั่งคั่งให้กับฐานะของสมาชิกค่ะ ทำสิ่งใดที่เกี่ยวกับทรัพย์สินก็ไม่ติดขัดนะคะ ยิ่งถ้ามีอาชีพที่ต้องจับเงินอยู่ตลอดเวลาด้วยก็ยิ่งลื่นไหลดีค่ะ เช่นพนักงานธนาคาร ค้าขาย งานบริการที่รับรายได้รายวันนะคะ เป็นต้นค่ะ ถ้าปลูกไว้ในเขตร้านค้านะคะ ก็จะช่วยให้ทำมาค้าขึ้นค่ะ หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองได้โดยง่ายนะคะ ช่วยเรียกลูกค้าคุณภาพให้มาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นขาประจำกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมทั้งมีคนสนับสนุนให้การค้าเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อที่บอกว่า หากเราบำรุงต้นเศรษฐีพันล้านให้มีความอุดมสมบูรณ์ดี ใบมีสีเขียวสวย ไม่อมส้มอมแดง และให้ต้นอ่อนจำนวนมาก ผู้ปลูกจะมีโชคลาภเข้ามาหาตัวไม่ขาดสายเลยค่ะ ทั้งโชคแบบลาภลอยและก็โชคที่จะได้จากคนรู้จักนะคะ ส่วนวิธีการดูแลรักษานะคะ ต้นเศรษฐีวิลสันต้องการปริมาณแสงแดดปานกลางนะคะ จึงควรปลูกในตำแหน่งที่มีร่มเงาบดบังได้ในช่วงบ่ายนะคะ หรือว่าปลูกในลักษณะที่เคลื่อนย้ายได้ค่ะ ส่วนการรดน้ำค่ะ ต้องการน้ำค่อนข้างน้อยนะคะรดน้ำแค่ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอค่ะ ดินก็เป็นดินร่วนซุยที่ระบายน้ำได้รวดเร็วนะคะ การใช้ปุ๋ยละลายน้ำแล้วรดประมาณ 2-3 เดือนต่อครั้งค่ะ การขยายพันธุ์ทำได้ง่ายนะคะ ด้วยวิธีการปักชำใบนะคะ สามารถแยกต้นเล็กที่เจริญจากขอบใบมาปลูกได้เลยค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ เป็นไม้ล้มลุกในกลุ่มฟิโลเดนดรอนนะคะ มีถิ่นกำเนิดจากทวีปอเมริกาใต้ค่ะ โดดเด่นในเรื่องของความสวยงามด้วยใบสีเขียวสวยสดขนาดใหญ่นะคะ จึงทำให้เหล่าคนรักต้นไม้ต่างนิยมปลูกไว้ เพื่อประดับตกแต่งบริเวณบ้านค่ะ และยังเป็นที่นิยมปลูกในกลุ่มคนที่มีความเชื่อในเรื่องของไม้มงคลนะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิตให้แก่ผู้ปลูกและคนในบ้านค่ะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์เป็นไม้ประดับล้มลุกนะคะ เหมาะแก่การปลูกในบริเวณที่ร่มที่มีแสงแดดรำไรนะคะ จึงนิยมปลูกกันภายในอาคารบ้านเรือนมากกว่าค่ะ เพราะหากปลูกในบริเวณที่มีแสงแดดจัดเกินไปอาจทำให้ใบเหลืองได้นะคะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นั้นจะออกดอกสีขาวนะคะ กาบของดอกนั้นจะมีลักษณะเป็นสีแดงอมชมพูค่ะ มักจะออกดอกเป็นช่อตามบริเวณมุมหรือซอกของก้านใบนะคะ ลำดับที่ 4 นะคะ ต้นเศรษฐีเงินล้านนะคะ หรือว่าต้นใบละพันนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ ความสูงประมาณ 1 ฟุต ลักษณะเด่นนะคะ จะเป็นใบหอกแกมรูปไข่นะคะ ปลายแหลมโคนมนใบค่อนข้างหนาค่ะ ผิวเรียบเกลี้ยงนะคะ เป็นมัน มีสีเขียวปนเทาใกล้ๆขอบใบนะคะ จะมีลายเป็นแถบสีเขียวเข้ม เช่นเดียวกับเส้นกลางใบและใต้ใบค่ะ การขยายพันธุ์ได้ทั้งการเพาะเมล็ด แยกหน่อและการปักชำนะคะ เหมาะสำหรับปลูกไว้เป็นไม้กระถางวางประดับบ้านหรือร้านค้าค่ะ ควรปลูกในดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ มีแสงแดดรำไร แล้วก็หมั่นรดน้ำแค่วันละครั้งค่ะ ลำดับที่ 5 นะคะ ต้นเศรษฐีเรือนทองค่ะ มีลักษณะคล้ายกับต้นสาวน้อยประแป้งนะคะ เพราะอยู่ในสายพันธุ์เดียวกันค่ะ โดยมีกาบใบหุ้มลำต้น แต่จะต่างกันตรงที่มีใบรูปหอก ความกว้างของใบแคบกว่า หยักเป็นคลื่นเล็กน้อย รวมไปถึงลวดลายบนใบจะมีลายด่างสีขาวครีม แต้มทั่วทั้งใบค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนทองควรปลูกในดินร่วนระบายน้ำได้ดี วางไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไร หมั่นรดน้ำให้ดินชุ่มอยู่เสมอ แล้วก็หมั่นบำรุงด้วยปุ๋ยคอกนะคะ จะทำให้สีใบสวยยิ่งขึ้นค่ะ หากมีใบแห้งเหี่ยวหรือเป็นโรคควรกำจัดทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคลุกลามนะคะ ลำดับที่ 6 นะคะ ต้นเศรษฐีกอบทรัพย์ค่ะ เป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมปลูกในร้านค้าค่ะ เชื่อกันว่าเป็นว่านเมตตามหานิยม หากปลายใบม้วนทุกใบก็จะช่วยให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะคะ และถ้าออกดอกด้วยนะคะ จะช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภเงินทองค่ะ ลักษณะลำต้นจะมีหัวใต้ดินนะคะ ด้านในเป็นเนื้อสีขาว มีใบงอกออกเป็นกอใหญ่ ใบเรียวยาวคล้ายใบกุ้ยช่ายค่ะ มีสีเขียวเข้มเป็นเงามันนะคะ ปลายงองุ้มเป็นวงสวยงามมากค่ะ ดอกออกเป็นช่อสีขาวขนาดเล็กนะคะ การขยายพันธุ์ทำได้ด้วยการแยกกอนะคะ เหมาะกับการปลูกในดินร่วนปนทรายค่ะ ส่วนการรดน้ำนะคะรดวันละ2ครั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ และวางกระถางในที่ที่มีแดดรำไรนะคะ ลำดับที่ 7 นะคะ ต้นเศรษฐีรับเงินค่ะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการเสริมดวงด้านเงินทองนะคะ เป็นที่นิยมปลูกของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจค่ะ เชื่อกันว่าจะส่งเสริมให้รับทรัพย์ รับโชครับแต่สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามานะคะ ลักษณะของต้นเศรษฐีรับเงินนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับสาวน้อยประแป้งนะคะ แล้วก็ต้นเศรษฐีเรือนทอง จะมีกาบหุ้มลำต้นเหมือนกันนะคะ แต่ต่างกันที่ลายบนใบนะคะ โดยใบของต้นเศรษฐีรับเงินนี้จะเป็นรูปทรงไข่ กลางใบจะกว้างนะคะ ปลายเรียวแหลมจะมีติ่งปลายใบเล็กน้อยค่ะ เส้นกลางใบจะมีสีเขียวนะคะ รอบๆจะเป็นสีครีมขาวค่ะ แต่มีขอบใบสีเขียวเข้มนะคะ แผ่นใบจะเป็นคลื่นหยักเล็กน้อยนะคะ มีดอกสีขาวขนาดเล็กค่ะ ต้นเศรษฐีรับทรัพย์นะคะ เหมาะสำหรับปลูกในที่ร่มนะคะ มีแดดเล็กน้อย รดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้งค่ะ หรือเมื่อดินแห้งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ควรปลูกในบ้านที่มีเด็กและสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะลำต้นมียางทุกส่วนเลยค่ะ หากสัมผัสอาจทำให้ผิวระคายเคืองได้นะคะ ลำดับที่ 8 นะคะ ต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ หรือว่าต้นนกกระทานะคะ เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้มงคลที่จะนำโชคลาภมาให้ผู้ที่ปลูกนะคะนำพาแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลนะคะ เสริมดวง เสริมวาสนา เสริมบารมีเป็นมงคลแก่คนในบ้านค่ะ ลักษณะของต้นเศรษฐีนำโชคนะคะ จะเป็นใบเดี่ยวออกเป็นคู่ตรงข้ามนะคะ ใบทรงรี ปลายแหลม โคนใบมนนะคะ ขอบหยัก ใบอวบน้ำแผ่นหนาค่ะ สีเขียวเข้มนะคะ มีลายแต้มสีขาวนะคะ ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบ มีสีขาวขนาดเล็กค่ะ ต้นเศรษฐีนำโชคนะคะ สามารถปลูกได้ในดินทุกประเภทค่ะ สามารถวางไว้ในที่ร่มได้นะคะ แต่ควรมีแสงแดดบ้างเล็กน้อย จะช่วยให้ใบมีสีสวยขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากไม่โดนแดดเลยนะคะ อาจจะทำให้ใบร่วงได้ง่ายนะคะ และต้นโตช้ากว่าปกตินะคะ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยค่ะ รดน้ำเมื่อสังเกตเห็นว่าดินเริ่มแห้งแล้วนะคะ และให้ปุ๋ยบำรุงประมาณ 2 ครั้งต่อปีนะคะ เฉพาะช่วงเปลี่ยนฤดูค่ะ และลำดับที่ 9 นะคะ ต้นเศรษฐีเรือนในค่ะ จะมีความเด่นในด้านการเสริมโชค เสริมลาภ เสริมบารมีนะคะ บ้านใดที่ปลูกต้นเศรษฐีเรือนในไว้นะคะ บ้านนั้นจะเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้น มีโชค มีลาภส่งเสริมความร่ำรวยของสมาชิกในบ้านค่ะ อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศในบ้านได้อีกด้วยนะคะ ลักษณะจะมีหัวอยู่ใต้ดินค่ะ มีใบแตกเป็นกอนะคะ ใบจะมีลักษณะยาวเรียวปลายแหลมโค้งมนเล็กน้อยค่ะ คล้ายใบหญ้านะคะ ความยาวประมาณ 15-30 เซนค่ะ แกนกลางใบจะมีสีขาวขนาบด้วยแถบสีเขียวตลอดทั้งใบนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์นะคะ สามารถทำด้วยการแยกกอค่ะ ปลูกในดินร่วนปนทรายนะคะ เป็นต้นไม้ที่ต้องการน้ำน้อยนะคะ รดน้ำเพียงสัปดาห์ละ 1 ครั้งค่ะ และบำรุงด้วยปุ๋ยคอกละลายน้ำนะคะ 2 เดือนต่อครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ต้นไม้แต่ละต้นที่นำเสนอไปความหมายดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นไม้บางชนิดนอกจากจะช่วยเสริมดวงเรื่องการเงินโชคลาภแล้วนะคะ ยังสามารถช่วยป้องกันอันตรายนะคะ รวมไปถึงช่วยเสริมเมตตามหานิยมได้ด้วยนะคะ รู้แบบนี้แล้วหากกำลังมองหาต้นไม้มาปลูก ก็ลองนำลิสต์ต้นไม้ตระกูลเศรษฐีเหล่านี้ไปลองพิจารณากันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ